ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง
นายเจษฎา ปานะถึก ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี อำเภอกุมภวาปี และผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาดำเนินการให้ความช่วยเหลือนางสาวนงนุช อาศัยอยู่ตำบลเวียงคำ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ถวายฎีกา กรณีได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และมีภาระค่าใช้จ่ายหนี้จากการกู้ยืม ทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ และบิดามารดาสุขภาพไม่แข็งแรง พี่ชายเป็นผู้พิการ ผลการดำเนินงาน 1. ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี มอบถุงยังชีพ และให้คำแนะนำด้านกฎหมายเกี่ยวกับการชำระหนี้ 2. พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี ช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ฉุกเฉิน กองทุนช่วยเหลือเด็ก และมอบถุงยังชีพ 3. อำเภอกุมภวาปี ประสานไปยังธนาคารเพื่อปรับโครงสร้างหนี้
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยได้ สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บริการออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง